ไปดูประเพณีสำคัญที่สืบสานกันมาอย่างยาวนานค่ะของชาวล้านนาที่จังหวัดพะเยา จัดกิจกรรมแห่ข้าวทิพย์ล่องกวานพะเยา สืบสานประเพณีตานข้าวใหม่ใส่บาตรหลวง นางสาวออนอาภาโลวีระผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา ร่วมขบวนแห่ข้าวทิพย์ตานข้าวใหม่ใส่บาตรหลวง โดยเริ่มต้นขบวนลงเรือณท่าเรือวัดติโลกอาราม ล่องเรือเป็นขบวนแห่ข้าวทิพย์ไปตามกว้านพะเยา ก่อนขึ้นท่าเรือวัดศรีโคมคำ เป็นกิจกรรมที่มหาวิทยาลัยพะเยาจัดขึ้น เพื่อสืบสานอนุรักษ์และเผยแพร่ประเพณีอันทรงคุณค่าของชาวล้านนา สะท้อนวิถีชีวิตและศรัทธาทางพระพุทธศาสนา โดยการนำข้าวที่เก็บเกี่ยวได้มาประกอบพิธีนำข้าวใหม่ มัทุปายาตถวายแด่พระเจ้าตนหลวง ณ พระวิหารหลวงวัดศรีคมคามพระอารามหลวง เพื่อความอุดมสมบูรณ์และความมั่นคงทางอาหาร
บรรยากาศตลอดเส้นทางร่องเรือนะคะมีพี่น้องประชาชนและนักท่องเที่ยวให้ความสนใจติดตามชมค่ะโดยมีคณาจารย์บุคลากรนักศึกษาข้าราชการและประชาชนเข้าร่วมกิจกรรมด้วยนับเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมสำคัญที่ช่วยส่งเสริมอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมความร่วมมืออันดีระหว่างสถาบันการศึกษาชุมชนอีกทั้งยังส่งเสริมเรื่องของภาพลักษณ์การท่องเที่ยวในจังหวัดพะเยาด้วยค่ะเป็น